ถ้าความสุขมันถูกปรุงได้อยู่ที่บ้านแล้วแล้วมันโอเคแล้วเนี่ยบางทีการเดินทางไม่ได้ให้อะไรนะผมไม่คิดว่าทุกคนบนโลกใบนี้ต้องเดินทางนะผมคิดว่าคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งเล่นเกมออนไลน์อันนึงจนจบชีวิตไปเลยก็ให้ความสุขกับคนคนนั้นได้ถ้าเขาชอบแต่ว่าเราอาจจะต้องได้ยิน ad ตุ้มชีวิตคือการเดินทางต้องออกไปเดินทางใช้ชีวิตให้คุ้มอะไรเงี้ยเราก็เลยจะเข้าใจกันพอสมควรว่าถ้าไม่ได้เดินทางเนี่ยอาจจะเรียกว่าผิดพลาดในชีวิตหรือเปล่าผมมองว่าไม่นะทุกคนมีความสุขของตัวเองปลูกต้นไม้อยู่บ้านหรืออะไรก็ได้ผมว่าความสุขมันเป็นสิ่งที่ไป fix กับมันไปกะเกณฑ์กับมันว่าไปที่นี่ต้องมีความสุขแน่ๆเลยไม่ได้เพราะว่าพอไปถึงแล้วบางครั้งมันไม่ได้มีความสุขเราก็จะแบบพยายามว่าฉันมีความสุขให้ได้เลยฉันก็จะแต่งชุดบิกินี่ออกไปถ่ายรูปกับทะเลว่าฉันมีความสุขทั้งๆที่โคตรร้อนเลยถ่ายแล้วต้องรีบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันก็แบบไม่สนนะว่าตัวเองจะรู้สึกยังไงแต่สนว่าคนอื่นจะรู้สึกกับฉันยังไงมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ให้ความอบอุ่นต่อจิตใจตัวเองเลยนะก็กลายเป็นว่ายังไปมองเรื่องที่สำคัญเป็นอันดับสองของชีวิตอยู่นะไม่ใช่ความสำคัญอันดับหนึ่งนะฉะนั้นก็เดินทาง